ดีจ้าทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม Luxier Channel เช่นเคย กับตอนนี้วันนี้เรามาอยู่กับเกม misao นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เอ้า กดไงวะ Space Bar หรือ Shift Enter the go name with the keyboard ให้เขียนชื่ออะไรดีวะ ลูซี่ โอเค เรียบร้อย ช่วยด้วย ช่วยด้วย หาฉันให้เจอ ลูซี่ misao นั่นใช่ misao หรือเปล่า misao เอ เชียร์ภาพแม่งโคตรจังกาก นี่ฉันฝันไปเหรอเนี่ย ฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงของ misao แล้ว misao ใครวะ อ๋อลืมไปเกมนี้มันชื่อ misao นี่หว่า I guess it was just a dream ฉันคิดว่ามันเป็นแค่ความฝันนะ นี่มันก็ผ่านไป3 เดือนแล้ว โอ้ไม่นะ ฉันสายแล้ว ฉันสายแล้ว ฉันต้องไปโรงเรียนสายแน่ๆ ฉันหนาวนะ พี่ชาย ฉันหนาวนะ ถุยไม่ใช่ละ อะไรอะ misao never stood out too much in all class ไม่ได้พูดอะไรมาก stood out นี่เขาเรียกว่า phrasal verb นะครับ ก็ไปหาดูเอา She was just a simple girl really ฉันไม่เคย รำคาญขี้เกียจอ่าน ไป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  นี่ผมไม่ได้เดินนะครับ เนี่ยมันเดินเอง โอเค ฉันได้เวลาออกไปแล้ว ไปละ ออกคลาส พวก คลาส โรงเรียน ชั้นของเรา <laughs> ล่ำลือเกี่ยวกับการตายอย่างอนาถของ misao ไปสักที ฉันคิดว่าฉันคิดผิดนะ ฉันอยากจะเป็นแค่เพื่อนเธอเฉยๆ ครับ ก็ตัดฉาก หาฉันให้เจอ โอเค ตัดฉากมาที่โรงเรียนมั้ง กำจอดำ หายดำแล้ว โอเค แล้วตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้ แล้วตรงนั้นก็เป็นอย่างนี้ โซต้า โซต้า เป็นคุณครูที่ป๊อปที่โด่งดังในเด็กผู้หญิง อายากะ มิสเตอร์โซตา as good as ever อ๋อ มิสเตอร์โซตานี่สวย ไม่ใช่สวย เท่เหมือนเคยเลยนะเนี่ย เสียงที่ฉันได้ยินตอนที่อยู่ในความฝัน นั่นใช่ misao หรือเปล่านะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นจะมาตีกูเหรอ เอ้ย มึงไม่ฟังสิ่งที่เลคเชอร์กูพูดเลย เอ้ย นี่คือในข้อมูลเนี่ยมันจะมีที่ออกสอบเยอะนะ ตั้งใจฟังหน่อยแซ่เออ ขอโทษค่ะ แล้วทุกคนก็หัวเราะ เหงื่อตกเลย ลูซี่กู ตึงตึง ตึงอะตึงตึงตึง ตึง เอาไม่มีเหรอ Mister Sota has a new suit โอ้ มิสเตอร์โซต้าได้มีเสื้อตัวใหม่ด้วยล่ะ โอ้ สวยงามจริงๆเลย คนนี้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของลูซี่ ชื่ออายากะ แต่เป็นพวกที่บ้าอาจารย์โซต้ามาก นี่เธอพูดแต่เรื่องของโซต้ามาตั้งแต่เช้าแล้วนะคุยอะไรกันเนี่ย ไม่รู้แล้วจะกดข้ามครับขี้เกียจคุยอ่าฮะ Paranormal โอ้ แปลไม่ออกเว้ย ลูซี่ classmate นี่เป็นผู้ชายที่โด่งดังเรื่องทุกอย่าง ทำให้ผู้หญิงติดตึม โอเค และนี่ก็เรื่องจริงนะ นี่คือเรื่องของจริง ลูซี่ classmate leader of the bully อ๋อ เป็นหัวหน้าของพวกหัวโจก There was also the gas in the third floor hallway being broken นี่ก็ลูซี่ classmate เป็นคนที่เย็นชาเงียบๆ มันน่าจะเป็นผีแน่ๆเลย อะไรเนี่ยบ่นบ่นไปบ่นไปบ่นไปบ่นให้ไวเลยครับบ่นเนี่ย กอดกันทำไมวะ misao อย่าไล่คำสาปใส่กูเลย กูขอร้องว่ะ เอาเอ้ย แผ่นดินไหวกำเบย เอาแล้วไง เอ้ย ไฟดับ ใครไม่จ่ายค่าไฟ Maybe just maybe it's นี่อาจจะเป็นคำสาปของ misao ก็เป็นได้นะ misao น่าจะ get mad ก็คือโกรธอะไรสักอย่างอ่ะ ดูสิ เฮ้ย hell เสียงแบบนี้มัน misao misao ฉันได้ยินใครพูดกับฉันเนี่ย Oh now it got to be her. Shut it I don't Lucy อยู่เธอพูดจาบ้าๆบอๆเนี่ย เปล่านะฉันไม่ได้พูดบ้าๆบอๆหาฉันให้เจอ เอาแล้วไง misao กู นี่ก็เป็น เกม horror อ่านว่าที่อะไรไม่รู้ เกมหลอนเกมแรกที่ผมเล่นนะครับ เอ้ยแต่ Dead Space 2 มันก็เกม หลอนเหมือนกันไม่หรอ แต่เป็นเกม RPG XP เกมแรกที่ผมเล่นนะครับ เพราะมันทำมาจากโปรแกรม RPG XP แต่ภาพกากขนาดนี้เลยวะ เพิ่งรู้เนี่ย แล้วนี่เป็นใครเนี่ย President Onikawa Kawara อ๋อ ที่นี่เป็นห้องเรียน เขาเรียกว่าห้องสภานักเรียน แล้วคนนี้ก็เป็นหัวหน้าสภานักเรียน แล้วคนนี้เป็นใครเนี่ย ในที่สุดฉันก็ถึงเจอแล้ว อ๋อยายนี่ชื่อ Miss Library คุณ ห้องหนังสือ น่าจะเป็นสมญานามมากกว่านะครับ คุยไป คุยไป ขี้เกียจ ไม่อยากฟังเนื้อเรื่องครับ การที่จะทำให้ ไอ้ คำสาปหายไป สรุปมันไปติดคำสาปตั้งแต่เมื่อไหร่ จะต้อง ใช้ จะต้องช่วยชีวิต ของ วิญญาณของหญิงสาว ต้องทำในสิ่งที่ทำ ให้กูทำเลยนะ หาฉันให้เจอ misao เรียกฉันอยู่ ดังนั้นเธอต้องการที่จะถูกหาให้เจอ มิสเตอร์โอนิกาวะ I will go look for misao โอ้ งั้นก็ดี Art Library Every spirit โอเค ถ้าเกิดคุณเจอเกี่ยวกับปัญหาให้ไปหา มิสเตอร์ไลบรารี ที่ชั้น2 เธอจะช่วยเหลือเธอให้มากที่สุด ถ้าเกิดคุณอยากจะทำ record อ๋อ บันทึกให้คุยกับฉัน ฉันจะทำให้ save โอเค เยี่ยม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  คุณสามารถกด C หรือกด Shift หรือ Shift เพื่อทำ Quick Save อ๋อ ก็คือถ้ากด C มันจะ save ให้ แต่ว่าถ้าเกิดออกไปมันจะ ไม่ save ให้นะครับ ก็คือถ้าเกิดตายก็มา save มาอยู่ตรงนี้ โอเค สมจริงมาก เดินทีหนึ่งได้ยินเสียง ที่ระบบแบบนี้เนี่ยแม่งทำสมจริง ภาพแม่งไม่ค่อยสวยเลย แต่ก็สมเป็นไอ้นี่แล้ว เลื่อนไงวะ อ๋อ เลื่อนนี้ แล้วให้หาอะไรวะ โอเค ตัดฉากไปแป๊บนึงนะครับ